มาแล้วครับผม แอล ที ภาพยนตร์จากอำเภอบัวเชษครับผม สวัสดีครับ สวัสดีทักทาย พี่น้องชาว YouTube แล้วก็สวัสดีทางแฟนเพจ บองπαι อินดี้ด้วยแล้วกันครับผม วันนี้ก็จะพาทุกท่านมาชมนะครับ
ตรงไปเลยไปที่โค้งนู้นแต่นี่ติดกิ่งไม้
หนังนะครับ เขาเรียกว่า เสียดำรงนะครับ เสียดำรงภาพยนตร์นะครับ จัด เรียกอะไรนะ meeting ดีกว่าอ่ะจัดเป็น งานบุญนะครับพี่จัดงานบุญแล้วแก ให้หนังมาลงสามจอครับผม ก็จะมีของมาตังภาพยนตร์บุรีรัมย์ บิ๊กทวีชัยโปรโมชั่นบุรีรัมย์แล้วก็ แอล ที Movie จากอำเภอบัวเชษนะครับผม สามจอใหญ่ครับนะ แต่จอน่าจะลงเล็กแต่เครื่องเสียงน่าจะพากันลงชุดใหญ่นะครับ อันนี้เป็นของทีมงานมาตังภาพยนตร์ครับผมนะ ก็ รู้ๆกันอยู่ครับ ทีมงานนี้ก็จะเป็นตู้ผีเสื้อ ยี่สิบเอ็ด นิ้วนะฮะ ดอกลำโพง บี ที ครับผมนะ ตอนนี้ก็กำลังพากันติดตั้ง ระบบเสียง ฝั่งซ้ายมือของเราครับผมนะนี่ ผีเสื้อหมดเลยนะครับเต็มคันรถเต็มลำครับผมนะ แล้วก็จะมี อีกหนึ่งคันนะครับตรงนี้ก็ประมาณ ห้าใบอยู่หลังรถเฮียบนะครับ ลงไปแล้ว สองใบจ้าเอ๋ ฝ่าเฝ้าแน่เดี๋ยวฝนมาแล้ว
ตั้งเล่นๆไปพรุ่งนี้
เอาตั้งเสร็จก่อนเขาก็ได้ลองก่อนเขา เออ เฮียบมีปัญหาเปล่านั่นนะ โอ้ โอ้ติดกิ่งไม้ครับ เอาละ สวัสดีครับ ในสนามโรงเรียนเลยนะครับผมนะ สนามโรงเรียนบ้านค่ายบ้านหนองค่ายครับผม โอ้ เอาฮอนมาแปดเลยเว้ยสิบหกดอกฮอนสิบหกดอก เอส เอ นี่ โหดับตับไหมแน่นอนครับผม ของมาตังก็นี่ ปะ กระตูดกระโถนครับผม เอส เอ เหมือนกัน อ่า นี่ โอ้ยเอาเอา ไม่กี่ใบไม่กี่ใบใบเล็กเอง ของมาตังใหญ่กว่า
ใหญ่ผมลงมาเยอะลงข้างละหกใบ
เฮ้ย
เบียดข้างละหก
โอ้ เบ็ดข้างละหกบ่สิบแปดบ่ เอาลงเอาลงข้างละยี่สิบสี่ดอก
นี่เขาจะลงข้างละหก
ไม่ได้ต้องลงข้างละยี่สิบสี่ดอก
ก็หกสี่ยี่สิบสี่
<laughs> มาถึงแล้วครับเหลือแต่พี่ใหญ่บุรีรัมย์ครับยังไม่มาครับผมบิ๊กทวีชัยยังไม่มานะครับเจ้าถิ่นแก น่าจะมาพรุ่งนี้นะครับเพราะทีมงานแกติดตั้งเร็วนะครับ สวัสดีครับ ไม่ไปอยู่ข้างนู้นนะ ไม่ไปอยู่ข้างนู้นนะ ให้ให้ทวีชัยเป็นกรรมการอยู่ตรงกลาง
ให้ทวีชัยอยู่ข้างเลยครับฮอนกับฮอนต้องอยู่ด้วยกัน
<laughs>
เหมือนเอาทวีชัยอยู่ตรงกลางอันนี้
สวัสดีครับ ออกมากี่โมง
ครับ
ออกมากี่โมง
ออกมาตอนเที่ยงเที่ยงครับ
เที่ยงเที่ยง
ครับ อะไรโบเชตเป็นอะไรครับนี่
ไม่มีอะไรบัวเชษไม่มีอะไร บัวเชษมันร้อน
โบเชตร้อนอีกแล้ว
อ่า
โอ้เดี๋ยวพี่เรา
อ่านี่เจ้าของงานสวัสดีครับสวัสดีครับนี่เจ้าของงานสัมภาษณ์ก่อน อ่าจัดใหญ่ขนาดนี้เป็นงานอะไรเนี่ยบอก เอฟซี
งาน
ก่อน
โกนผมไฟลูก
อืม
ขึ้นบ้านใหม่แล้วก็ ทำบุญฉลองอัฐิแม่
ทำบุญฉลองอาทิตย์แม่ด้วย
ครับ
โกน
ผมไฟลูกชาย
ผมไฟของลูกชาย
อ่าแล้วก็
แล้วก็ขึ้นบ้านใหม่ตัวเอง
ขึ้นบ้านใหม่ตัวเอง
งานจริงๆที่เราเนี่ยคือพรุ่งนี้
พรุ่งนี้ครับ
วันนี้มีอะไรไหม
วันนี้มีดนตรี
ดนตรีอย่างเดียว
ข้างในครับ
โอ้อะ
อ่า มีแต่พี่น้องสาย หมู่พวกสายอาชีพเดียวกันเลยที่เขามาช่วยกัน
ครับ อ่า
ให้มีงานแบบนี้ได้
โอ้ถือว่า
ขอบคุณไปถึงผู้บริหารทุกหน่วยแล้วก็ เอฟ ซี หนังด้วยกันวันนี้ขอบคุณพี่ดำ
ครับผม ถือว่า จัดงานได้ยิ่งใหญ่นะ
ก็ด้วยพี่น้องเนี่ยสายอาชีพเดียวกันที่เขามีความเมตตา
ครับ
มาช่วยมาช่วยผม
ถือว่าสุดยอดเลย
ครับ
ผมยังผมยังไอ้คนลุกแทนนะ <laughs> มีแต่หน่วยใหญ่นะเนี่ยมาตังก็ใหญ่ทวีชัยก็ใหญ่
ครับ ครับ
แอล ที ก็ใหญ่นะ
เพราะว่าถ้าสามหน่วยนี้จะ ว่าจ้างจริงๆก็เกือบสองแสนนะครับ
อ่า
อ่าแต่นี่เขา
แต่อันนี้มาด้วยน้ำใจที่มีที่มีต่อกันเนาะ
มาช่วย มาช่วยกัน ครับ ใช่
อ่า
มาช่วยกันเพราะว่า
ครับผม
เวลา ครอบทางเขาญาติเขามีอะไรดำรงก็ไปยินดีไปช่วยอ่าเราเรา
อืม
เราช่วยกันทิศ
น้ำใจ
น้ำใจ
นะน้ำใจมิตรไมตรีต่อกันครับอาชีพเดียวกันเนาะ
ครับ ครับ ครับ
อ่า
แต่ว่าดีผมก็พยายามสร้างแบบนี้ให้เป็นบรรทัดฐานของสายอาชีพเดียวกัน
ครับ
อย่าอย่าให้ ต้องแบ่งฝักแบ่งฝ่ายกันเนาะ
อืม
ให้มันจับมือกลมเกลียวไปด้วยกันแบบนี้แหละมีอะไรเราก็ช่วยกันแบบนี้
ครับ ครับ
ครับ
อ่าโอเคขอบคุณมากครับ
ครับเชิญเราร่วมรับทานอาหารนะพี่ดำนะ
ได้ครับผมนะครับอ่ะเดี๋ยวให้แกต้อนรับทีมงานนะครับ อ่าวันนี้เอาอะไรมาบ้างเนี่ย เดี๋ยวต้องดูก่อน ตู้เบสน่าจะเป็นของหน่วยสองนั่นแหละแต่ว่าจะผสมหน่วยหนึ่งก็คือ ฮอน เอส เอ ฮอน เอส เอ อันนี้คือของหน่วยหนึ่งนะฮอน เอส เอ วันนี้เอาฮอนมาสิบหกดอกใช่ไหมสิบหก สิบหกดอกใช่ไหม แล้วมีอะไรอีกของหน่วยหนึ่ง แซกสี่กอง นอกนั้นเป็นของ เอ สอง หมดเลย อ่าครับผม power เป็นของตัวไหน ของ เอ หนึ่ง นะ Heritage นะ power เป็นของ Heritage ครับ คือรถนี้จะมาฟังเทอร์โบแปรผันบวก Heritage นะครับผมนะ ปกติจะเป็นทาร์ปนะครับแต่งานนี้เอา Heritage มาลงนะครับนะ Heritage กี่แท่น
แปดพันห้าหกแท่น
แปดพันห้าหกแท่น
ครับแล้วก็สามพันหกสอง
สามพันหกสอง
แล้วก็พันสองสอง
อ่า
เออพันห้าสอง
แสดงว่างานนี้ก็คือ Heritage ทั้งหมดเลย
ตัวดิทั้งชุด
แต่ว่าตู้เบสก็ของเอ
ไปพันเหมือนเดิม
สอง อ่า
สิบแปดนิ้ว
อ่า
นี่ฮอนครับตัวห้าร้อยห้าร้อยไอ้ห้าร้อยห้าสิบบาท
อ่า
ตัวนี้
แล้วก็แซกสี่กล่อง
ครับ
อีแซกแหลมนี่ <laughs> เออ
แหลมหัวจรวดเหล็ก เอส เอ ผสมกลางเอากลางมาด้วย
จะลงเลยไหมหรือว่ายังไง
เดี๋ยวเราไปกินข้าวก่อนครับ
อ๋อไปกินข้าวพากันกิน
แล้วก็ให้เขาตั้งคาตู้ลงมาผมจะได้วัดขนาดได้
อ่ะ โอเคเดี๋ยวให้ทีมงานเขาไปกินข้าวก่อนเสี่ยดำรงจะพาทีมงานไปกินข้าวนะครับก็รอทีมงานมาตั้งนะครับ ตั้งขาตู้ตรงนี้ให้มันให้มันรู้ตำแหน่งว่าเขาตั้งประมาณไหนนะครับ แล้วก็จะได้ตั้งต่อกันแล้วก็ทีชัยก็จะอยู่ ฝั่งขวาสุดของกล้องนะครับนะ มาดูกันยกครับฝนตกอีกแล้วพี่น้องเอ้ยนะ อ่าถ้า เป็นผีเสื้อใหญ่อย่างนี้นะฮะ ใช้เฮียบยก มันก็ ช่วยทุนแรงได้เยอะพอสมควร แต่มันจะโยกนิดนึงเออเออเออเบาๆเออเออ เบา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  โอ้เป็นตาเสียวว่ะ มันจะไปชนจอไม่ใช่อะไรหรอครับผมนะ โอ้ยหันหลังเลยนะ เอาจับจับด้วยจับด้วยจับด้วย ไม่มีคนจับหมุนวะ โอ้
ที่เสียงกลางใหญ่
โยกเป็นตะนากลัวแท้
เสียการเสียการเสียสมพรทั้งหมดเสียการมาอยู่นะ
เออ เออ
ฝนตกแล้ว
เออ เสียวแทนครับผม มันยังไม่ได้ระดับเลย อ๋อ สิบหก อ๋อลงลงโน้นเนาะลงโน้น ก็คือ หนึ่งสองสามสี่ อ่ะอันนี้ลงแถวเท่าไหร่นะแถวละหกบ่ ชั้นละหกบ่
ครับไป
ชั้นละหกใบบ่ อู้ยาวเหมือนกันเด้นี่ หกก็สิบสอง สองบ่ เนี่ย ฝนตกแล้วพี่น้องเอ้ย การทำงานก็จะยากขึ้นนะครับ
อันนี้ลงแปดใบครับบนอีกสี่ใบ
อ๋อบนอีกสี่ ข้างละแปดใบ อ่าอ่าข้างละแปดข้างละแปดครับผมนะ ฝนตกแล้วครับผมอ่ะ เดี๋ยวผมจะ มาอ่าไลฟ์สดให้ชม ดีกว่าครับผมนะหลังจากฝนหยุดก่อนนะ อันนี้เป็นรถของเสี่ยจันหรือเปล่า เท่าแก่หรือเปล่า สวัสดีเท่าแก่ก่อน สวัสดีเท่าแก่ครับ
จุกะ
จะมาตอนไหนครับเข้ามากันหมดแล้ว
ผมมาบ่ายสี่พรุ่งนี้
สวัสดีครับ ฮะ
บ่ายสี่โมงเย็นพรุ่งนี้
โอ้ไม่ต้องมาหรอกทางนั้นนอนอยู่บ้านดีกว่า
แล้วงานพรุ่งนี้มาทำไมวันนี้
เย่ก็มาวันนี้ให้คนเข้ามา fever fever ไม่รู้จักสร้างกระแสกับเขาบ่ ฮะ
ไอ้จะให้เขาอยู่ตรงไหนเนาะเรานี่
อยู่อยู่ข้างข้างนู้น
โหดีแล้ว
เขาให้อยู่ด้านข้างสุดเลย
เราเป็นกรรมการ
เออปกติผมว่าจะให้ ให้ให้ของเท่าแกเนี่ยอยู่ตรงกลางเขาบอกให้เสียอยู่ข้างนอกข้างนู้นนะ
เออเพราะเราเป็นกรรมการเนาะ
<laughs> เอาโอเค
เขาลงเยอะไหมนี่
ก็ข้างละแปดใบแปดใบ แถวไอ้ชั้นตัวชั้นนะ ตัวชั้นแปดใบ เอ้ยสี่ต่อชั้นอ่ะชั้นชั้นไอ้สี่สี่ใบ ก็คือแปดใบต่อต่อข้าง เงือบ อีสมาเนี่ยให้เท่ากัน
ฮะ อะไรนะ
ยี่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  ยี่สิบสี่ดอกเท่ากันต่อข้าง
ของผมมันไม่มีดอก
เฮ้ ดอกครบหรือเปล่า
ตามมีตามเกิด
ยี่จริงบอฝนตกแล้วนี่นะ อ่ะโอเคขอบคุณเท่าแก่ครับผมแวะทักทายเท่าแก่ครับนะ บิ๊กทวีชัยครับนะฝนตกแล้วนะครับ เดี๋ยวค่อยมาดูบรรยากาศนะครับ